ได้ผลครับได้เรื่องโอ้ใหญ่ด้วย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  อะไร
ในปากมีอะไรไม่รู้
ไหนไหนหันมาฝั่งนี้หน่อย
มาใกล้ๆดิพี่ตั้งเขากลัว
อะไรอ่ะ ไม่ไหวขันเสียงแห้งแล้ว
รู้วันนี้เสียงไก่แล้ว
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
ตกปลาช่อนใช่ไหมดูจากอุปกรณ์แล้ว
ใช่จ้า
โอ้ยังไม่เข็ดเหรอแดนครั้งที่แล้วเท่าไหร่นะ
ห้า
5-0โอ้โหแล้วบอกอะไรนะคนละเลเวลแดนอยู่ข้างบนหมิวอยู่ข้างล่างแล้วเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
มันลื่นฝนมันตก
มันลื่นหล่นไปในไหน
หล่นไปในเหว
โอ้โหตกเหวเลยว่างั้นเลยไม่มีแต้มเลยโอ้อ่ะแล้ววันนี้ยังไงอ่ะจะตกไหมเนี่ยจะหล่นไหมเนี่ย
ไม่ตกครับ เดี๋ยวผมค่อยๆไต่เชือกลงมาหา
อ๋อวันนี้จะไต่ลงมาหาหมิวอย่างระมัดระวัง
ใช่ครับ
ว่างั้นโอ้โหหมั่นไส้ไหมคำพูดเขา
มาซ้ายเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวรู้อีก
เดี๋ยวรู้อีก
ใช่ค่ะ
โอ้ถ้าวันนี้แพ้นี่ยังไงแดน
ก็คงต้องยอมรับแล้วแหละ
โอ้โห
<laughs>
อ่ะโอเคก็เดี๋ยววันนี้นาเดียวกันเลยไหมเดี๋ยวจะมาโทษว่าหมายเด็ดหมายไม่เด็ดเอานาเดียวกันเลยปะล่ะ
ได้ครับ
นาหลังบ้านหมิวเลยนะครับไม่รู้จะยังไงมีปลาหรือเปล่าก็วันนี้ตื่นแต่เช้าเวลากำลังสวยเลยครับไปเข้าหมายกัน
พี่เจ้าไม่ใช่นานนะ
อะไรอ่ะ
ฝั่งนู้น
เป็นบ่อผักบุ้ง
แต่ก่อนจะไปนาน้องหมิวบอกว่ามีอะไรนะผักบุ้งแปลงผักบุ้งนะครับตอนนี้น้ำท่วมเป็นผืนเดียวกันแหละทั้งนาทั้งผักบุ้งนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปลองกัน ไปแล้วครับนี่ครับ ปกติตรงนี้เป็นดินหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้น้ำเอ่อล้นนะครับ แล้วก็คิดว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นแนวน้ำตื้นนะฮะ เช้าๆครับถ้ามีตัวนี้มับ สบ
ฝั่งนี้เด็ด
น้องหมิวตีไป5ไม้ครับฝั่งนั้นยังไม่เปิดกล้องเลยฮะ
ฝั่งนั้นเขาไอ้นี่
ใส่ชิว
ชิวเกิน
เขาบอกว่าไม้ละตัวก็พอแล้วอะไรอย่างนี้
โอ้โห
เขาตกใจอะไรกันอ่ะ
หืม
เขาตกใจอะไรกัน
ไม่รู้
โอเค ได้ผลครับได้เรื่องโอ้ใหญ่ด้วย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 เอาละครับเอาละครับประเดิมครับ ประเดิมสวยๆเลยครับผม ประเดิมสวยๆเลยครับ มันได้เรื่องจริงครับตัวนี้กัดเต็มๆเลย
โอ้ ขึ้นบ้านอุ๊ยเอาขึ้นบ้านไปก่อน
อะไร
ในป่ามีอะไรไม่รู้
ไหนไหนหันมาฝั่งนี้หน่อย
มาใกล้ๆดิพี่ตั้มก็กลัว
อะไรอ่ะ
เนี่ยดูดิ
มันกินอะไรไปอ่ะ
นี่นะ
เต็มเลยเหรอ
พี่ตั้มยาวๆอ่ะ
ลูกคอกเหรอ เฮ
ปิง้
ยมันกินปิงไปอ่ะ
หนูกลัว
โอ้โหปลาช่อนกินปิงด้วยเหรอ ใช่ไหมนี่คือปิงใช่ไหมหมิว
ใช่ ปิงเนี่ยปิง นี่แหละที่หนูกลัวก็ขาหนูอ่ะ
โอ้ยปิงเยอะมากแล้วอันนี้คืออะไรปลาเหรออันเนี้ย แล้วขึ้นชื่อด้วยอะไรอ่ะ
อุ้ยมีอีกอ่ะ ปิง ดูดิ
เฮ้ยเพิ่งรู้ปลาช่อนกินปิงด้วยวันหลังมาจับปิงมาตกปลาดีไหม
โอ้พี่ตั้มมันจะดูเราก่อนนั่นแหละ โอ้พี่ตั้มหนูกลัว ดูดิเห็นนะเนี่ย
<laughs> นี่ครับโอ้เหยื่อเต็มปากเลยครับปกติเขาเจอแต่ปิงใช่ไหมเจอแต่ปิงเจอแต่ปลานะคราวนี้เจออะไร
ใช่ค่ะ วันนี้เจอกบยักษ์ไอ้คานเป็นไงอดใจไม่ไหว
เอ้
ซัดเลย
ยเอ้ยอาปิง
หนูกลัวมากพี่ตั้ม
<laughs> โอเคโอเคสรุปปลาช็อกเกอร์กับปิงนี่จะกลัวอะไรแน่
กลัวทั้งคู่ค่ะ
กลัวทั้งคู่เลย
กลัวปิงเกาะด้วย
อ่ะแล้วงูกลัวไหม
กลัวค่ะ
ผีกลัวไหม
กลัวค่ะ
อ่ะ กลัวแต่ก็ต้องไปนะเพราะว่าตีไม่ถึงนะครับเนี่ย <laughs> ตีได้แค่เนี้ย
มันฟู
ไม่รู้เรื่อง
มีขยับครับ นี่ไงปลาช่อนมันไต่มา
โอ้ยใหญ่ ใหญ่
มันเห็นกบไต่มาหูยังใหญ่เลย
ใหญ่ใหญ่
FC โคตรใหญ่ โอ้ มันจะอดใจไหวได้ยังไงมันไต่มาอย่างสวยเลยครับ action ครับ
ติดอะ
ขาทั้งใบสปรินต์ตอนนี้ติดแล้วครับ ล้างอย่างเดียวล้างอย่างเดียวล้างอย่างเดียว จะเดินหน้าก็ไม่กล้าครับกลัวปิงเกาะครับยังไงดีถกขากางเกงครับ โหปลาตัวขนาดนี้ต้องลุยเลยครับปิงก็ปิงเถอะมา ปิงก็ปิงเถอะเอาแล้วครับ ดึงมาดึงมาโอ้โห
อุ้ย
โอ้โห ใหญ่กว่าเดิมไหมหมิว
ใหญ่
โอ้โห
เป็นโลเกือบโลอะ
เกือบโลเกือบโล
โอ้โหเป็นโลโลไหม
เฉียบ
ฮัลโหลมีใครอยู่ข้างในบ้างไหม อ๋อไม่มีตอนนี้ไม่มีจ้าหรือว่ากลืนอยู่ในท้องไม่รู้
โอเค โอ้โห นี่ครับสีดำตัวเดิมปะ
ตัวเดิมค่ะ
โอ้เหยื่อตัวเล็กไปเลยครับ ไม่ใช่เหยื่อเล็กปลาเล็กนะเหยื่อเล็กปลาใหญ่ก็ได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ยโอเค2 แต้มแล้ว
เหมาะกับหมายนี้สุดๆอะพูดเลย
ตอนนี้นะครับเท่าที่ดูนะครับเท่าที่สังเกตนะฮะน้องแดนยังไม่ได้ปลานะครับ ยังไม่เห็นตะโกนมานะครับ น้องหมิวลองวิเคราะห์หน่อยทำไมน้องแดนเวลาตกปลาช่อนถึงไม่ค่อยได้
ตัวว่าแดนเป็นคนใจร้อน
ยังไงอ่ะใจร้อนแล้วมันตกปลาช่อนไม่ได้เหรออ๋อกอไวเหรอ
แดนชอบกอไว กอไวเลยอะ แดนถึงไปแดนน่าจะเป็นเทพชโดมากกว่า เพราะว่าเข้าทางชโดเลยกอไวๆ แต่หนูกอช้าๆแบบคอเงี้ยปุ๊บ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  อุ้ย ปลาขึ้น ลงน้ำลึก มันจะอะไร
เหมือนมันจะแบบเริ่มมองแล้วแหละว่ามันคืออะไรทำไมมันขยับเขยื้อนนานบ่อยจังอะไรเงี้ย ตีย้ำไปเรื่อยๆน่าจะเอาอีก เพียงแต่ว่ารอจังหวะที่เหยื่อมันผ่านหน้าแค่นั้นแหละ นี่ไง นี่ไงผ่านหน้าผ่านหน้า
อืม
รอจังหวะผ่านหน้าครับ
อืม
โอ้โห
อืมขอแค่กัด
แฮตทริกจ้า มาเลยครับ โอ้แต่ละตัวสุดยอดทั้งนั้นเลยหมิว คุ้มแล้วที่มาหมายปิง นะครับ
ขอแค่กัดจ้า
กัดเป็นติดสะกิดเป็นโดนครับ
โอ้ย3 แต้มแล้วเหรอ
<laughs> ไอ้กบย่างจิ๋วแก้คันนะครับสีดำตัวเดิมนะ สุดยอดเลยตัวนี้นี่เหนียงเยอะสุดๆเลยครับ ไม่ใช่ละ <laughs> นู่นครับเดินมาฝั่งนู้นนะ
เงียบ
ตอนนี้น้องแดนยังปลดล็อกไม่ได้ครับมันไม่ใช่ว่าใครๆก็ตกได้นะครับมันต้องมีฝีมือพอสมควรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่ เรื่องจริงอะเนี่ยคือแบบ
<laughs>
ผลงานเขาแบบอย่างฮอตมาก
ไม่ใช่ว่าใครก็ตกได้ใช่ไหม
แดนตีเข้ามุมนี้ก่อนนั่นน่ะ
ชี้ใหม่ชี้ใหม่
ขยับกอช้าๆขยับอย่างเดียวเลยไม่หมูแทบจะไม่กอเลยใช่ป่ะพี่ตั้มแบบขยับขยับ
แทบไม่กอแล้วสายมันจะมาได้ไงฮะ
เคมีเราต้องเข้ากัน ถึงจะอยู่ด้วยกันได้ ถ้ามีตัวขยับตรงไหนพี่ตั้มพูดเลยนะ
มีตัวขยับอยู่ตรงขา
เดี๋ยวหนูจะพิเชษมันเอง
พิชิต
<laughs>
คืออะไรคืออะไรว้าว
เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งไปดีกว่า
กี่นาทีนะ3 นาที
โอเคครับ FC ตอนนี้ก็แดดออกเรียบร้อยนะครับปลาก็ยากแล้วนะครับสรุปแล้วน้องแดนแห้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้วันนี้ตกเหวอีกแล้วเหรอหรือยังไง
วันนี้ดวงซวยครับ
อย่าไปโทษดวงอย่าไปโทษอะไรฟุกอะไรไม่เอาเราต้องยอมรับไปแหละวันนี้ไม่มีแต้มสักแต้มเลย
โอ้โห
มีอะไรจะพูดกับพี่หมิวไหมเนี่ย
รับผมเป็นศิษย์ด้วย
โอ้โห รับผมเป็นศิษย์ด้วยยังไงดี
วันหลังก็อย่าห้าวไอ้น้องก็พูดกันดีๆก็ได้
อ่ะฮะ
เดี๋ยวพี่จะสอนน้องเองนะไอ้หนู
สรุปรับไม่รับ
รับค่ะ
รับรักเหรอ
เฮ้ย
วันนี้นะครับก็ใช้อะไรนะกบยางแก้คันจิ๋ว
ใช่ค่ะ
นะครับตอนแรกนึกว่าปลาเล็กโอ้ที่ไหนได้ที่เขาบอกว่าอะไรนะเหยื่อเล็กปลาเล็กไม่ใช่นะ
ใช่ค่ะ
ปลาใหญ่ก็เป็นไปได้นะสรุปแล้วใครอยู่ชั้นบนนะ
น่าจะเป็นหนูเลย
ถ้าเขาอยากเจอเราเขาต้อง
ใช่ปีนตามเราขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อหูย มาแนวเหนือซะแล้วอ่ะ โอเคก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ FC จะให้แก้มือไหมฮะหรือว่ายอมรับสภาพไปเลยว่าต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะ
คลิปไหนไม่รู้ตีหนึ่งไม่เห็น
<laughs>